สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 6 กุมภาพันธ์ 2568 18:25 น.โดยประมาณนะครับแจ้งข่าวธนาคารธกส.ให้ทุกคนทุกท่านทราบครับ วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับที่ เพจ Facebook ธกส BAAC Thailand ได้โพสต์ข่าว อัปเดต ของรางวัลสัปดาห์ที่ 2 โครงการ Golden Tree นะครับหรือว่ารดน้ำขอพรรับของทุกสัปดาห์นะครับ ซึ่งธนาคารธกส.เขาเคยออกข่าวนี้มาแล้วหลายครั้งทาง Facebook นี้ Facebook ธกส BAC Thailand นะครับวันนี้เขา อัปเดตของรางวัลนะครับสัปดาห์ที่ 2 โดยเขาบอกว่า อัปเดตของรางวัลสัปดาห์ที่ 2 กิจกรรม Golden Tree นะครับรดน้ำ ต้นไม้รับพรแจกทองคำ1 สลึง รับปีใหม่ รายละเอียดครับท่านผู้ชมท่านใดที่เคยเล่นไปแล้วก็คงจะทราบดี เขาบอกว่า ตอบคำถามง่ายๆผ่านทาง LINE Official Account BAC Family ก็คือใครที่ มี LINE ส่วนตัว ใช้แอป LINE นั่นแหละครับ แล้วก็เป็นเพื่อนทาง LINE กับธนาคารธกส LINE BAC Family นี่ กดเข้าไปใน LINE นั้นก็จะมี ที่ให้กด Golden Tree รดน้ำต้นไม้รับพรนะครับ พอกดไปปุ๊บเขาก็จะให้ตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบเสร็จแล้วก็จะมีการให้ กดรดน้ำต้นไม้ ก็จะให้ของรางวัลทุกสัปดาห์นะครับ ก็จะมีการเล่นใครเล่นครบทุกสัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์ที่1 1 ครั้งสัปดาห์ที่ 2 ก็ 1 ครั้งสัปดาห์ที่ 3 ก็ 1 ครั้งสัปดาห์ที่ 4 ใครเล่นครบสัปดาห์ที่ 4ความสำคัญมันอยู่ที่เล่นครบสัปดาห์ที่ 4 นะครับและสัปดาห์ที่ 4 ใครเร็ว ใครไปเล่นกิจกรรมนี้25 คนแรก25 คนแรกนี้จะได้ทองคำ1 สลึงนะครับ มูลค่า รู้สึกจะ 14,000 กว่าบาทนะ25 คนแรกที่ไปเข้าไปเล่นกิจกรรมนี้ในสัปดาห์ที่ 4 นะครับจะได้ทองคำ1 สลึง25 คนนะครับ ก็ วิธีอยากได้รางวัลก็เล่นกิจกรรมนี้ ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1 ครั้ง เล่นกิจกรรมในแต่ละสัปดาห์เขาก็จะมีรางวัลให้ เสร็จแล้วพอสัปดาห์ที่ 4 ต้องรีบเล่น นะ รีบเล่นให้เร็วเป็น25 คนแรกก็จะได้ทองคำ1 สลึงนะครับ อ้าวก็เล่นไปทุกสัปดาห์นะครับจึงจะได้แล้วก็โดยเฉพาะสัปดาห์ที่ 4 ต้องเล่นเร็วเป็นอันดับ1ถึง25นะครับส่วนคนที่เล่นช้ากว่าที่เล่นครบ3 สัปดาห์แล้วพอสัปดาห์ที่ 4 เล่นเป็นลำดับที่ 26 ก็ไม่ได้ทองนะครับแต่จะได้รางวัลเขาจะมีรางวัลทุกสัปดาห์เอายกตัวอย่างสัปดาห์ที่ 2 ตอนนี้เข้าสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะมีรางวัลวอลเปเปอร์ ป่าใหญ่พลายงาม4รูปแบบอันนี้ก็ดาวน์โหลดมาทำวอลเปเปอร์ หน้าจอโทรศัพท์ได้นะครับ หรือจะเป็นรางวัลสลากถุงเงินมูลค่า200 บาท หรือจะเป็นรางวัลโกโก้นิฟ คาคาโอโกโก้มูลค่า200 บาท หรือจะเป็นรางวัลโจ๊กไข่ผำ ไร่แสงสกุลรุ่งราคารางวัลละ7ซอง มูลค่า100 บาทหรือจะเป็นรางวัลหอมละมุนกาแฟลุงไข่มูลค่า200 บาทหรือจะเป็นรางวัลผ้าพันคอบาติกขยาบาติกมูลค่า 1,200 บาทนะครับอันนี้คือของรางวัลสัปดาห์ที่2นะครับใครที่เล่นสัปดาห์ที่1มาแล้วก็ เล่นสัปดาห์ที่2เล่นวันไหนก็ได้ในสัปดาห์ที่2นะครับซึ่งเขาเริ่มตั้งแต่วันที่30 มกราคม 68 จนถึง 26 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ ในช่วง 30 มกราคม 68 ก็ไล่ไป 7 วันก็จะเป็นสัปดาห์ที่1นะครับ พอ 7 วันต่อมาก็จะเป็นสัปดาห์ที่2 7 วันต่อมาก็จะเป็นสัปดาห์ที่3ก็ ใครเข้าไปเล่นครบ ทุกสัปดาห์ 4 สัปดาห์ติดต่อกันเลยพอสัปดาห์ที่ 4 เล่นเร็วอันดับ1ถึง25 จะได้ทองคำ1สลึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับถ้าใครไม่ทัน 25 คนแรกก็จะได้รางวัลสะสมไปทุกสัปดาห์นะครับ ก็ เฉพาะคนที่เป็นเพื่อนทางไลน์กับ ไลน์ ธกส. BAC Family สามารถ กดเข้าไลน์และไปเล่นทางไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ